พื้นที่สิบสี่ไร่นะเข้ามา ขอซื้อต้นไม้นะคะ กับเจ้าของฟาร์ม
ใช่แล้วก็มีหมาหลายตัวด้วย
โอ้มีคุณหมาหลายตัวด้วย
มีต้นไม้เยอะแยะถ่ายให้หมดทุกมุมถ่ายให้หมดทุกมุม
นี่ไง นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคุณหมาคนนั้นมันก็ออกไปโดนฝน
กระต่ายด้วยนะคะ เออลืมบอกน้องไปดูกระต่าย
เอเจเห็นกระต่ายหรือยัง
ไปดูโอ้มีกระต่ายด้วยค่ะ เดินไปค่ะเดินไปค่ะ
ไปไปไปถ่ายกระต่าย
กระต่าย
ใช่นะไปดูสัตว์ก่อนแล้วเราค่อยดูต้นไม้
ต่าย
โอ้กระต่าย
นะคะ
ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่สองตัวจนสาม
ดูน้องกระต่าย
บ่ขายสิกระต่าย
ขาย
น่ารักมากเลย โอ้น้องกระต่ายวิ่งมาแล้ว น้องกระเอเทนับสิมีน้องกระต่ายกี่ตัวคะ ลองนับดูสิคะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กี่ตัวคะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
กี่ตัวคะ
สิบห้า
กี่ตัวคะ
สิบหกสิบหกตัว
หันหน้ามาค่ะ ตอบกี่ตัวคะกระต่าย
สิบหกตัวครับ
อ๋อกระต่ายมีสิบหกตัว อ่ะ
ตั้งแต่สองตัวไปถึงสิบหกตัวขยายพันธุ์เลย
อ่ะทีนี้เราจะพาชมต้นไม้นะคะ อันนี้นะคะ
อยากเลี้ยงกระต่ายจังเลยแต่เลี้ยงไม่ได้
โอ้อยากเลี้ยงกระต่ายแต่เลี้ยงไม่ได้พ่อแม่ไม่ให้เลี้ยง
เล็กจะโอนให้เด้อโอนให้พันหนึ่ง
ค่ะ นี่นะคะบอล
อันนี้ก็เจ็ดร้อยนี่
เอ้ ย
บอลสีก็ม
มากก็ได้ซื้อกัน
ี
เล็ก ก็สิฝากตัวเลี้ยงเลี้ยงไปสิย่าง
เอ้ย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  น้องกระต่าย
เดินมาเดินมาค่ะ
เดี๋ยวดูน้องกระต่าย
ชมต้นไม้ก่อน
อันนี้มันคือแดงดีเลยใช่
นี่นะคะ
อยากได้
พญานาคราช
คุณหมาเดินตามมา
เอาให้อ่อนแยกก่อนจ้ะ
อันนี้เดียวกันนี้
อืม เห็นนะคะ เอาให้ดูต้นไม้แต่ละมุม
ค่ะ
วันนี้มาซื้อนะคะ
มีคุณกระต่าย
มาซื้อต้นไม้กับเจ้าของฟาร์มแล้ว
มีน้องกระต่าย
หมดเงิน
เอ้ย
หนึ่งพันบาท อันนี้แคคตัสนะคะ
กระต่าย
มุมแคคตัสก็สวย
ถ่ายเยอะๆจะพาครูแซมกับพอมาเหมาให้อีก
วิ่ งบินได้ มาลงตรงนี้แล้วบินได้
เขาก็ลำบากต้นไม้คู่โรงเรียนนั่น
อันนี้ ออกดอกแล้วนะนี่ที่เห็นไหม
วิ่งบินได้
ตัวนี้ติดออกดอกแล้วออกลูกแล้ว
โอ้ออกดอกแล้วแก้วสารพัดนึก
นี่มีลูกแล้วค่ะ มีลูกแยกได้แล้ว
จะโอนให้พันหนึ่ง
นี่ค่ะสวยมาก
นี่อันอันนี้ที่เล็กเอามันบอ
แมนค่ะ
สวยสวยมากถ่ายทุกต้นเลยเล็กสวย
ขนาดต้นแม่ยังว่าสวยเท่าเลย ต้องแบบว่าต้นต้นนั่นน่ะสวยมาก
ต้นเล็กเอาน่ะสวย มีหลายสี
มาเทน
แยกอีกก็ได้ต้นเดียวกันที่ต้นไม้ทั้งหลาย
เอามาจบคลิปแล้วเร็ว จบคลิป
นั่นต้นไม้
ต้องต้องรอค่ะ
คลิปจบแล้วนะครับ
มันว่าเป็นว่าแยกได้เลย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง
มันต้องรอก่อนแม่จ้ะ น้องจะบ่ติดสีขันบ่รอ
กด subscribe เพื่อให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
นี่ค่ะ
ลายของเรา
สวัสดีครับ